วัชระขอบคุณศาลฎีกาไม่จำคุกคดีหมิ่นสนทชัชวาลปมงบ ไอ ซี ที ในการตรวจสอบการก่อสร้างรัฐสภาแห่งใหม่ สำหรับเรื่องการลงโทษให้จำเลยนั้นเมื่อพิจารณาถึงจำนวนโทษจำคุกที่กำหนดไว้แล้วยังไม่เหมาะสมที่จะจำคุกจำเลยเพราะไม่เกิดผลดีแก่สังคมและตัวจำเลยแต่อย่างใดที่ศาลอุทธรณ์พิพากษาให้ลดโทษและรอการลงโทษแก่จำเลยมานั้นศาลฎีกาเห็นพ้องด้วยฎีกาของโจทก์ฟังไม่ขึ้นเมื่อรับคดีฟังว่าจำเลยกระทำความผิดสามกระทงการกำหนดค่าเสียหายเป็นเงิน ห้าแสน บาทตามคำพิพากษาศาลอุทธรณ์นับว่าเป็นคุณแก่จำเลยแล้วพิพากษาแก้เป็นว่าให้เริ่มคิดดอกเบี้ยนับแต่วันฟ้องวงเล็บฟ้องวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นี่คือข้อความบางส่วนในคำพิพากษาศาลฎีกาแก่วัชระเพชรทองในฐานะจำเลย
ท่านสื่อมวลชนที่เคารพ พี่น้องประชาชนที่เคารพครับ กระผมวัชระเพชรทองอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปัตย์ ผมได้ฟังคำพิพากษาศาลฎีกา ในคดีที่นายชัชวาลอภิบาลศรีสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติและประธานโครงการเร่งรัดโครงการก่อสร้างอาคารรัฐสภาแห่งใหม่ฟ้องหมิ่นประมาทและเรียกค่าเสียหายหนึ่งร้อยล้านบาท กรณีงบ ไอ ซี ที ของโครงการ อาคารรัฐสภาแห่งใหม่จาก สามพัน ล้านเป็น แปดพัน ล้านบาท ศาลฎีกาได้อ่านคำพิพากษาที่ห้องพิจารณา เก้าศูนย์ห้า ในเวลา สิบนาฬิกาสิบแปดนาทีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สรุปก็คือว่าศาลฎีกา ยืนตามศาลอุทธรณ์ ผมต้องชำระเงินจำนวน ห้าแสน บาทเป็นค่าเสียหายให้กับท่านชัชวาลอภิบาลศรีซึ่งผมก็จะได้ หาทางขายหนังสือเพื่อที่จะหาเงินมาชำระท่านต่อไป ขอกราบขอบพระคุณศาลฎีกาที่ให้ความยุติธรรม แก่กระผมนายวัชระเพชรทอง ขอกราบขอบพระคุณ
เมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายวัชระเพชรทองอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์เดินทางไปฟังคำพิพากษาศาลฎีกาคดีหมายเลขดำที่ อ แปดสามแปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นายชัชวาลอภิบาลศรีสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนทเป็นโจทยื่นฟ้องนายวัชระเป็นจำเลยคดีหมิ่นประมาทกรณีให้ข่าวในการเสนอใช้งบประมาณ ไอ ที จาก สามพัน ล้านบาทไปเป็น แปดพัน ล้านบาทในการก่อสร้างรัฐสภาใหม่พาดพิงนายชัชวาลโจทก์นายวัชระกล่าวว่าถ้าศาลฎีกาพิพากษาลงโทษจำคุกก็พร้อมเดินเข้าสู่เรือนจำเราเคารพในคำพิพากษาของศาลทุกประการ